ก็สวัสดีนะมือท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน พี วี พี Team Building นั่นเอง องค์ประกอบก่อนอย่างแรกเลยข้อหนึ่งองค์ประกอบของของทีมหนึ่งทีมต้องมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของทีมจะต้องมี Loomian ทั้งหมดเนี่ยต้องมี tank มี attacker มี support จริงๆ support ไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่ต้องอย่างน้อยอ่ะมันต้องมี ต้องมีตัวที่สามารถที่จะจัดการทำให้ buff หายไปได้นะ อย่างชาซิกิเนี่ย ใช้ได้ แล้วก็จะมีฟาไอเรียกว่าอะไรนะไอพวกที่มา sweeper ไอพวกที่ตีเร็วๆอย่างซูลองอย่างนี้เอออย่างตัวที่ไวๆอย่างซูลองนะนี่คือองค์ประกอบของทีม ที่เราควรที่จะมีนะ ส่วน supporter ก็อย่างพวก อย่างเช่นนะ ไอพวกไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย Copper Roach เนี่ย Copper Roach Copper Roach ต้องเป็น Secret Ability นะในการที่จะใช้ เออมันก็ตัวที่ดีพอสมควรเลย แล้ว Loomian ที่มี base อย่างฮอกกานอชนะ อย่างฮอกกานอชก็ใช้ได้ มี Loomian อีกหลายแบบหลายแบบมากๆนะ เออผมจะเอามาให้สองตัวให้ดูเลยแล้วก็องค์ประกอบของทีมก็จะมีสมมตินี่คือทีมผมผมให้ดูเฉยๆนะ นี่จะเป็นทูรองเนี่ย sweeper ต้องตีตีเร็วแรงๆแล้วก็ Snake Cube เป็นพวก buff setup คือพวก setup อะแล้วก็จะมีชาติกิเอาไว้จัดการเนี่ย เอาไว้จัดการ buff แล้วส่วน Stratosaur เนี่ย Stratosaur มา counter counter พวก meta อะไรอย่างนี้นะ มันตีเร็วและแรง counter meta ได้แค่บางตัวนะนะแล้วองค์ประกอบที่สองในการที่จะมีทีม พี วี พี นั่นก็คือ เราต้องมี item ที่ดี อย่างน้อยเราต้องมี Health Amulet บนทีมอย่างน้อยหนึ่งอันนะ แล้วก็นะที่มี Health Amulet เนี่ย เพื่อที่จะตัวนั้นสามารถฮิวได้ เราสามารถที่จะไม่ใช้ Harvest แล้วเปลี่ยนเป็น Terraclaw ได้ Secret Ability Terraclaw มันดีนะ แล้วองค์ประกอบที่สามเอ้ยไม่ใช่องค์ประกอบที่สามของทีม พี วี พี ที่ดีนี่คือ นั่นก็คือตัวที่ counter meta นะ counter meta ทำไมทุกคนถึงงงว่าเฮ้ยทำไมต้องมี counter meta ด้วย เพราะว่า counter meta อย่างพวกทีคลิปเนี่ย Stratosaur มาเคาน์เตอร์บอกพวกทีคลิปโยโซนะ มาเคาน์เตอร์ทีคลิปกับโยโซ แล้วก็มูตากอนสามตัวนี้ ส่วนเซฟาลอปมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ คือเซฟาลอปเราสามารถใช้ซูลองได้ หรือว่าใช้ฮาร์เวสเซจัดการได้นะ นั่นคือข้อดีของมัน เซฟาลอปมันไม่ค่อยน่ากลัว เพราะอูเบอร์มันมันมีตัวที่น่ากลัวก็จะมีตัวที่น่ากลัวจริงๆในอูเบอร์เนี่ย มีแมทโทเน็ตไม่ใช่มีบูตากอนแมทโทเน็ตแล้วก็โยโซแค่สามตัวนี้ที่น่ากลัว ส่วนเซฟาลอปไม่ควรเป็นอูเบอร์เลยนะ ในสายตาผมนะ ผมว่าทีคลิปเนี่ยควรจะเป็นอูเบอร์มากกว่าเซฟาลอปเยอะเลยนะ แล้วทุกคนก็จะถามว่า Uber คืออะไร Uber คือลูเมียนที่มัน โอ พี นะพวกที่ที่มันแบบ overpower อะไรเงี้ยแต่ที่มันเก่งๆเนี่ยเออที่ใช้ดีๆอ่ะนะ แล้วก็จะมาดูกัน ตัวที่เคาน์เตอร์ไอ้พวกไอ้เนี่ย Uber เนี่ย ก็คือ Stratosaur Stratosaur counter counter โยโซ counter มูตากอนนะ ทีคลิปมันไม่ใช่ Uber นั่นคือสิ่งที่แบบ ว้าว แต่มันก็เคาน์เตอร์ทีคลิปได้ แล้วตัวไหนเคาน์เตอร์ฮาไอ้ไม่ใช่แมทโทเน็ตแมทโทเน็ตเราสามารถให้ใช้ฮาร์เวสเซกได้ หรือไม่ก็ธาตุแมลงทั้งหมดเลย ยกเว้นสโวเดอร์เอ้ยพวกที่มันมีธาตุพิษรวมไปด้วยเนี่ย มันจะสู้แมทโทนไม่ได้นั่นคือปัญหานะ แต่ว่าผมแนะนำนะใช้ฮาร์เวสเซกดีสุด เพราะฮาร์เวสเซกมันไอ้นั่นมัน resist move ของแมทโทเน็ตทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ Barb Setup เนี่ยทำไมผมถึงใช้เป็น Snake Cube แล้วทำไมผมไม่ใช้ ลูมิโลเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทุกคนได้ถามใช่ไหม ผมก็จะมาตรงนี้มาที่ลูมิโลนะ นี่คือลูมิโล ลูมิโลมันดี แต่ปัญหาของลูมิโลอย่างเดียวเลยคือ มันไม่ใช่ธาตุ poison มันเป็นธาตุเอ้ยไม่ใช่ poison ดิ toxic มันเป็นธาตุ pure water มันมีธาตุน้ำอย่างเดียวทำให้ธาตุพิษเนี่ย คือมันไม่สามารถที่ get rid of barbs คือมันไม่สามารถที่จะทำให้ barb poison barb หายไปได้ มันทำอะไร มัน set up ได้อย่างเดียวนะ ก็ไม่เหมือนกับ Snake Group ที่สามารถที่จะจัดการทำให้ poison barb หายไปได้ ไม่เหมือนกันนะ ก็เลยผมเลยไม่ใช้ตัวนี้แล้วเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนนะ แล้วทุกคนก็จะถาม เฮ้ยพี่ผมใช้เวสเปราตูแทนสตราโซได้ไหม ได้ แล้วแต่ ถ้าเกิดใช้เวสเปราตูเนี่ยต้องใช้อย่างระวัง เพราะทีคลิปนะทีคลิปสามารถที่จะจัดการได้เวสเปราตูเป็นอ่ายูโซเคาน์เตอร์ แต่ไอสตราโซมันเคาน์เตอร์ได้สามตัวเลยอะไอ้ไม่ส่งตัวใน meta เออ ส่วนเซฟาลอปไม่ค่อยต้องห่วง ถ้าเกิดคุณมีธาตุสายฟ้า หรือธาตุแมลง หรือธาตุแสง ธาตุอะไรก็ได้ที่มันเขาไอ้ที่มันตีเซฟาลอปแรงๆนะ แล้วไอ้แมทโทเน็ตเนี่ยก็ แมลงตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ที่ไม่มีธาตุ toxic หรือธาตุที่มันแพ้ทาง ของสวอเดอร์นะ ไม่ใช่สวอเดอร์แมทโทเน็ตเออใช่ แล้วก็ต่อไปนั่นก็คือ เคาน์เตอร์พวกลูเมียนที่มันไวๆนะ อย่าง Thunder Raven ไนน์ แล้วก็โปรโตกอนในการที่จะเคาน์เตอร์พวกนี้เนี่ย เราควรมีลูเมียนที่มันเป็น very nimble นะ บนทีมในการในการจัดการพวกนั้น อย่างผมเนี่ยผมใช้ Snack Group เพราะ Snack Group เนี่ย มันสามารถที่ get rid of buff ได้ด้วย ในตัวของมันเอง นั่นคือสิ่งที่ดี หรือว่าทุกคนจะใช้ตัว อื่นก็ได้นะ มันมีตัวอื่น พวกที่จัดการพวกที่มันเร็วๆเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะจัดการแบบตัวไหน ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นไอโปรโตกอนเนี่ย แนะนำไทเร็กซ์นะ หรือไม่ก็เซดิมา ถ้าเกิดเป็น Rever ไนน์เนี่ย Rever ไนน์เนี่ยผมแนะนำ นะ ให้ใช้ธาตุน้ำ อย่าง ไอ เนี่ยใช้ธาตุน้ำเนี่ย อย่างฟิชคานาเป็น tanky ฟิชคานานะ แล้วถ้าทุกคนก็ถามแล้วซูลองล่ะพี่ก็ซูลองก็ ไทเร็กซ์นะ เหมือนกันกับโปรโตคอน นะ หรือไม่เราจะใช้ไอชาติกิจัดการโปรโตคอนก็ได้เหมือนกัน มันก็เหมือนกันได้เหมือนกัน แต่ชาติกิข้อเสียคือมัน มัน มันแพ้ให้กับ Rever ไนน์ตัวเดียว แล้วก็จะมีตัวที่มันไวกว่านี้อีกอย่าง Gobidemic ตัวที่ไวที่สุดในเกม แล้วทุกคนก็ถาม เฮ้ยพี่จัดการ Gobidemic ยังไง ง่ายๆ ง่ายๆนะคนไม่ยากเท่าไหร่ Gobidemic เนี่ย แนะนำให้ เรา มีชาติกิบนทีมนะ มีชาติกิบนทีม ให้เก็บชาติกิไว้ข้างหลังก่อน และตัวอะไรก็ตาม ที่มันมี Earthquake หรือว่าพวกที่มันตี Gobidemic อะ Super Effect แล้วก็ตีมันไปหนึ่งรอบ แล้วถ้าเกิดมันคลาสชีมันก็จะไม่ตาย แล้วจากนั้นเนี่ย เราก็ ถ้าเกิดเป็น ลูเมียนเนี่ยที่มันเป็นฮิมบือสมมติอย่างถ้าเป็นเราใช้ฮิมบือเนี่ย เราใช้ Earthquake หนึ่งรอบ แล้วจากนั้นเรากดคลิกขวา Quick Punch แล้วดูว่าเขาสลับเป็นตัวอะไรออกมา ถ้าเกิดเขาสลับเป็นพวกลูเมียนที่มัน not very effect ใส่ ชาติกิแล้วก็สลับเป็นชาติกิออกมาแล้วกด Burn Up นะ ถ้าเกิดเป็นพวกลูเมียนที่อย่างฮันเดอร์อย่างเงี้ย แนะนำนะ เวลาเจอฮันเดอร์เนี่ย ให้เรา สลับเป็นลูเมียนธาตุแบบ ธาตุดินที่มันไม่ที่มันโดนฮันเดอร์ฆ่าไม่ได้อะอย่าเป็นบัคเคนนี่หรือว่าไทเร็กไอพวกซิดิมาก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฮันเดอร์มันมีท่าที่ตีได้ แล้วก็สามารถที่จะสลับเป็นพาไม่ใช่พาโลกิฟ ไอฮาเวสเซกได้นะฮาเวสเซกสามารถ tank hit จากฮันเดอร์ได้นั่นคือข้อดีของมันนะ แล้วจากนั้นเราก็สลับเป็นไม่ใช่สลับคือสลับเป็นชาติกิแล้วกด Burn Up ต้องจัดการฮันเดอร์ก่อน ถ้าเกิดมันเป็นพิคลิปส์ สลับเป็นสเตปซอ ยอมยอมเสียติด poison ยอมเสียติด poison หรือว่าโดน blast damage แล้วก็ สลับเป็นสเตปซอแล้วก็ตีมันไป นะ แล้วก็นี่คือผมมาสอน team building หรือว่าการสร้างทีมใน พี วี พี นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย